เดี๋ยวนี้เลยมะกอกน้ำค่ะ มะกอกน้ำของแม่ต้อยนะคะ ดูสิคะ เยอะมากเลยค่ะ ไม่ได้มาดู สวยๆยามเช้าค่ะ มีฝักด้วยนะคะ เป็นฝักเยอะเลยค่ะตอน กำลังเป็นลูกเล็กๆนะคะ เยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆแม่ต้อยไม่ได้มาดูจ้ะ น้อยแล้วค่ะ ดกๆอันนี้พวกนี้ยังเล็กอยู่นะคะ ดูสิคะ ข้างบนก็มีเยอะเลยค่ะ ทุกคน เยอะมากเลยนะคะ บางใบ สวัสดียามเช้า วันเสาร์สีม่วงค่ะ ทุกคน สวยๆยามเช้าค่ะเห็นไหมคะเพื่อนๆ แม่ต้อยไม่ได้มาดูค่ะ เยอะมากเลยค่ะ ดกมาก สวยๆยามเช้าค่ะ มีฝักด้วยนะคะ เป็นฝักเยอะเลยค่ะ ตอน ดกเลยค่ะ ดกๆอันนี้พวกนี้ยังเล็กอยู่นะคะ ดูสิคะ ข้างบนก็มีเยอะเลยค่ะ ทุกคน เยอะมากเลยนะคะ บางใบน้อยแล้วค่ะ เล็กๆค่ะนี่ อันนี้เพิ่งติดนะคะ เล็กๆค่ะ พริกกับเกลือต้องออกมาแล้วค่ะ ทุกคน นู่นกันจบค่ะ เดี๋ยวนี้เลยมะกอกน้ำค่ะ มะกอกน้ำของแม่ต้อยนะคะ ดูสิคะ เยอะมากเลยค่ะ ไม่ได้มาดู ผลไม้นะคะ เป็นผลไม้ทานดิบนะคะ มะกอกน้ำ ขอบคุณนะคะ ที่ชมจนจบค่ะ สวยๆยามเช้าค่ะ มีฝักด้วยนะคะ เป็นฝักเยอะเลยค่ะ ตอน สวัสดียามเช้า วันเสาร์สีม่วงค่ะ ทุกคน สวยๆยามเช้า ดกดกเยอะๆเลยค่ะนู่นนะคะ ดกมากเลยค่ะทุกคน สวัสดียามเช้า วันเสาร์สีม่วงค่ะ ทุกคน สวยๆยามเช้าเลยค่ะ นู่นนะคะ แล้วก็นู่นค่ะเยอะเลยค่ะ ลูกใหญ่แล้วค่ะ อันนี้ลูกใหญ่แล้วนะคะ ทุกคน น้อยแล้วค่ะ ดกดกเยอะเยอะเลยค่ะนู่นนะคะ ดกมากเลยค่ะทุกคน ดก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 ค่ะทุกคน นี่ค่ะข้างบนนะคะ แล้วนี่ค่ะลูกเล็กๆค่ะนี่ อันนี้เพิ่งติดนะคะ เล็กๆค่ะ พริกกับเกลือต้องออกมาแล้วค่ะ ทุกคน นู่นน้อยแล้วค่ะ สวัสดียามเช้า วันเสาร์สีม่วงค่ะ ทุกคน สวยๆยามเช้า ค่ะข้างบนนะคะ แล้วนี่ค่ะลูกนี่ค่ะเห็นไหมคะเพื่อนๆไม่ต้อยไม่ได้มาดูค่ะ เยอะมากเลยค่ะ ดกมาก มากเลยค่ะ ดกมากเลย เห็นไหม ค่ะข้างบนนะคะ แล้วนี่ค่ะลูก ไปชมนะคะ นี่ค่ะ แอบอยู่ข้างในนะคะ แอบอยู่ข้างในค่ะ เยอะหมูซะ ไม่ได้มาดูซะหลายวันหลายอาทิตย์นะคะ นี่ค่ะนี่ ไปต่อยชมเลยเพื่อนๆนี่เลยค่ะ เยอะๆเลยค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆไม่ต้อยไม่ได้มาดูค่ะ เยอะมากเลยค่ะ ดกมาก แล้วนี่เลยมะกอกน้ำค่ะ มะกอกน้ำของแม่ต้อยนะคะ ดูสิคะ เยอะมากเลยค่ะ ไม่ได้มาดูมากเลยค่ะ ดกมากเลย เห็นไหม สวยๆยามเช้าค่ะ มีฝักด้วยนะคะ เป็นฝักเยอะเลยค่ะ ตอนนี้บางใบไม่ต้องถ่ายไม่เห็นนะคะ ดกมากเลยค่ะ เพื่อนๆ ค่ะ กำลังเป็นลูกเล็กๆนะคะ เยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ แม่ต้อยไม่ได้มาดูจ้ะ เลยค่ะ นู่นนะคะ แล้วก็นู่นค่ะเยอะเลยค่ะ ลูกใหญ่แล้วค่ะ อันนี้ลูกใหญ่แล้วนะคะ ทุกคน สวยๆยามเช้าค่ะ มีฝักด้วยนะคะ เป็นฝักเยอะเลยค่ะต้นน้อยแล้วค่ะ ดกๆอันนี้พวกนี้ยังเล็กอยู่นะคะดูสิคะ ข้างบนก็มีเยอะเลยค่ะทุกคน เยอะมากเลยนะคะบางใบดูซะ ไม่ได้มาดูซะหลายวันหลายอาทิตย์นะคะนี่ค่ะนี่ไปต่อยชมเลยเพื่อนๆนี่เลยค่ะเยอะๆดูซะ ไม่ได้มาดูซะหลายวันหลายอาทิตย์นะคะนี่ค่ะนี่ไปต่อยชมเลยเพื่อนๆนี่เลยค่ะเยอะๆค่ะบางใบไม่ต้องถ่ายไม่เห็นนะคะ ดกมากเลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะบางใบไม่ต้องถ่ายไม่เห็นนะคะ ดกมากเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวนี่เลยมากอกน้ำค่ะ มากอกน้ำของแม่ต้อยนะคะดูสิคะ เยอะมากเลยค่ะไม่ได้มาดูนี่ดอกเหลือน้อยแล้วค่ะเพราะว่าเขาแก่แล้ว เป็นฝักแล้วนะคะทุกคน อันนี้ดอกเหลือนี่ดอกเหลือน้อยแล้วค่ะเพราะว่าเขาแก่แล้ว เป็นฝักแล้วนะคะทุกคน อันนี้ดอกเหลือเล็กๆค่ะนี่ อันนี้เพิ่งติดนะคะเล็กๆค่ะ พริกกับเกลือต้องออกมาแล้วค่ะทุกคน นู่นเล็กๆค่ะนี่ อันนี้เพิ่งติดนะคะเล็กๆค่ะ พริกกับเกลือต้องออกมาแล้วค่ะทุกคน นู่นมากเลยค่ะ ดกมากเลย เห็นเช้านะคะ ดอกอัญชันค่ะ ดกๆอันนี้พวกนี้ยังเล็กอยู่นะคะดูสิคะ ข้างบนก็มีเยอะเลยค่ะทุกคน เยอะมากเลยนะคะบางใบเป็นจุกค่ะ สวัสดียามเช้า วันเสาร์สีม่วงค่ะทุกคน สวยๆยามเช้า นี่เลยมากอกน้ำค่ะ มากอกน้ำของแม่ต้อยนะคะดูสิคะ เยอะมากเลยค่ะไม่ได้มาดูเล็กๆค่ะนี่ อันนี้เพิ่งติดนะคะเล็กๆค่ะ พริกกับเกลือต้องออกมาแล้วค่ะทุกคน นุ่งเท้านะคะ ดอกอัญชันค่ะ ไปชมนะคะ นี่ค่ะแอบอยู่ข้างในนะคะ แอบอยู่ข้างในค่ะเยอะน้อยแล้วค่ะ นี่เลยมะกอกน้ำค่ะ มะกอกน้ำของแม่ต้อยนะคะ ดูสิคะ เยอะมากเลยค่ะ ไม่ได้มาดูบางใบแม่ต้อยถ่ายไม่เห็นนะคะ ดกมากเลยค่ะ เพื่อนๆ สวัสดียามเช้า วันเสาร์สีม่วงค่ะ ทุกคน สวยๆยามเช้าเล็กๆค่ะนี่ อันนี้เพิ่งติดนะคะ เล็กๆค่ะ พริกกับเกลือต้องออกมาแล้วค่ะ ทุกคน นู่นค่ะ ดกเลยค่ะ นี่เลยมะกอกน้ำค่ะ มะกอกน้ำของแม่ต้อยนะคะ ดูสิคะ เยอะมากเลยค่ะ ไม่ได้มาดู ผลไม้นะคะ เป็นผลไม้ทานดิบนะคะ มะกอกน้ำ ขอบคุณนะคะที่ชมจ้ะ กำลังเป็นลูกเล็กๆนะคะ เยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ แม่ต้อยไม่ได้มาดูจ้ะ นี่คะเห็นไหมคะเพื่อนๆ แม่ต้อยไม่ได้มาดูค่ะ เยอะมากเลยค่ะ ดกมาก